ผลลัพธ์ใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราใช้สมการเดิม การเดินทางด้วยวิธีใหม่ๆ จะทำให้พบเจอเรื่องราวที่ต่างออกไป แม้เส้นทางที่เลือกไม่ได้การันตีว่าดีเสมอไป แต่มันก็คุ้มที่จะลอง ค้นหาหนทางใหม่ๆไปด้วยกัน Go!
ชีวิตเราต้องเร้าใจ Corolla Altis S Sport.
ตอนนี้นะคะใบตองอยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็อยู่บริเวณจุดชมวิวนะคะ น่าจะประมาณที่ 1 ที่ 2 ค่ะ ของบริเวณเขาค้อค่ะ และระหว่างทางที่ขับรถมานะคะ ก็จะสลับค่ะ ตั้งแต่ฝนน้ำเม็ดหนาบ้างเม็ดบางบ้าง แล้วก็เป็นหมอกอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะหนามากก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังพอสมควรค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ คนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะมาเที่ยวหน้าฝนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยความเฉอะแฉะเลอะเทอะ แต่สำหรับใบตองแล้วนะคะ หน้าฝนเนี่ยเป็นฤดูกาลที่ใบตองเนี่ยชอบมากๆหลงรักเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าหลังจากที่ฝนมันตกไปแล้วเนี่ย มันก็จะให้บรรยากาศอีกแบบนึงชุ่มฉ่ำจริงๆค่ะ เอาล่ะ มาถึงที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอติดตามค่ะว่าใบตองเนี่ยจะมาทำอะไรต่อ และจากเมื่อเช้านะคะ ที่ใบตองเนี่ยแวะที่จุดชมวิวเขาค้อค่ะ ตอนนี้ใบตองอยู่ที่ตำบลเข็กน้อยค่ะ ถ้าหากว่าใครมาที่เข็กน้อยนี้แล้วนะคะ ลองแวะมาดูค่ะกับด้านหลังนี่เลย น้ำตกสันติสุขค่ะ ขนาดยืนตรงนี้นะคะ ยังได้ยินเสียงน้ำตกเลยอะตื่นเต้นพูดสั่นไปหมด ไปเดี๋ยวไปดูกัน จากภาพบรรยากาศนะคะ เราก็ได้เห็นไปแล้วค่ะว่านี่แหละคือความยิ่งใหญ่แล้วก็ความสวยงามนะคะของน้ำตกสันติสุขที่นี่ ซึ่งช่วงที่ใบตองมานี้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยค่ะว่ามาในช่วงของฤดูฝนทำให้น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลาก แต่เราก็ได้เห็นนะคะถึงความสวยงามของมัน ซึ่งน้ำนะคะมันก็ไหลมาจากหลายทิศทางค่ะ แล้วก็รวมกันมาเป็นน้ำตกสันติสุขแห่งนี้ แล้วก็แต่ละทิศทางของมันนะคะก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางจุดนี้ก็เหมือนเป็นน้ำตกเล็กๆ ลาดชันมาเรื่อยๆ จะได้เห็นถึง step ของหินชั้นต่อชั้น ชั้นต่อชั้น นอกจากน้ำตกที่เล่นได้แล้วนะคะ ยังมีหินบางช่วงค่ะ ที่มันเป็นลักษณะลาด สามารถที่จะสไลด์ลงไปได้ก็สร้างความเพลิดเพลินในช่วงฤดูร้อนไปนะคะแล้วแม่น้ำสายนี้นะคะก็จะไหลรวมไปยังลำน้ำเข็ก แล้วก็ลงสู่แม่น้ำน่านต่อไปนั่นเองค่ะ พูดถึงแม่น้ำเข็ก พูดถึงความรุนแรงของน้ำตกแบบนี้ ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าใครคิดอยู่ตอนนี้นะคะใบตองกำลังจะไปล่องแก่งลำน้ำเข็กค่ะ แล้วเดี๋ยวตามมาว่าจะสนุกแล้วก็มันขนาดไหน เห็นความรุนแรงขนาดนี้แล้วใช่ไหมคะ บอกไว้เลยว่าลำน้ำเข็กเนี่ย มากกว่าแน่นอน จากน้ำตกมานะคะ ตอนนี้เนี่ยใบตองอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็คือไม่ไกลกันมากค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เราจะไปล่องแก่งลำน้ำเข็กกันค่ะ ไม่ได้มาตัวคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามีพี่ป๊อปค่ะ ไปหาพี่ป๊อปกัน พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ ตอนนี้ใบตองอยู่กับพี่ป๊อปแล้วค่ะ ซึ่งพี่ป๊อปเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ ในเรื่องของการผจญภัยที่ลำน้ำเข็กแห่งนี้ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะพี่ป๊อป
ชื่อนพดลกันแตงครับทำงานตรงนี้มา 17 ปีแล้วครับ
ถ้าใครสนใจนะคะพี่ป๊อปเนี่ยเขามีเปิดบริการค่ะ ก็คือป๊อปทัวร์ก็ติดต่อพี่ป๊อปได้เลย แล้วบอกว่าลำน้ำเข็กนี่นะคะใบตองหาข้อมูลมาแล้วค่ะ เขาบอกว่าเป็นการล่องแก่งที่สนุกและอันตรายที่สุด เพราะว่ามีถึงระดับ 5 ทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ไล่ความยากลักษณะของแก่งของความเร็วของน้ำแต่ละแก่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ยากเกินก็ระดับ 1 2 3
อืม
ระดับที่ยากและอันตรายก็ 3 4 5 แต่ทีมงานก็มีวิธีที่จะป้องกันอันตรายพวกนั้นหนึ่งก็คือเราต้องมีอุปกรณ์ครบนะครับมีเสื้อชูชีพมีหมวกกันกระแทกแล้วก่อนที่จะลงร่องทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องมีการสอนก่อนนะครับว่าคุณต้องทำตัวอะไรบ้างต้องเจออะไรบ้างมีคำสั่งอะไรบ้าง
ค่ะค่ะ อ๋อ อืม ความสนุกของการล่องแก่งลำน้ำเข็กนี่มันอยู่ตรงไหนคะพี่ป๊อป
ได้มาพิชิตอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกลับไปนะมีความภูมิใจที่จะกลับไปคุยกับเพื่อนๆนะครับ
อ่า อ๋อว่าฉันได้มาล่องแก่งพิชิตลำน้ำเข็กเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นสายการล่องแก่งที่ยาวที่สุดถึง10
ครับผม ได้มาใช่ครับ ครับผม
กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
ก็เกือบๆครับก็9กิโลกว่า
งั้นแสดงว่าช่วงเวลาที่เรามาล่องแก่งลำน้ำเข็กเนี่ยค่ะควรที่จะเป็นหน้าฝน
ๆใช่ครับลักษณะของแก่งที่นี่จะมีข้อดีตรงที่ว่าแรกๆเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นแก่งเล็กๆเหมือนเป็นข้อดีที่เราให้เราได้มุดได้หมอบ
ค่ะ
ได้ซักซ้อมความเข้าใจว่าต้องทำอะไรยังไงเพื่อจะไปพิชิต
ค่ะ
แก่งช่วงท้ายๆที่เป็นระดับ3 4 5
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฟังคำแนะนำอื่นๆนะคะจากพี่เจ้าหน้าที่กันค่ะพร้อมแล้วไป
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีการนั่งและวิธีการพายจะทำอย่างไรให้ปลอดภัย แล้วมาดูสำหรับคนที่จะนั่งพายอันดับแรกเลยคือนั่งเข้าแบบขอนไม้
ครับ
นะครับขาด้านในจะซุกไปใต้หมอน แล้วขาด้านนอกครับสอดมาใต้ขาพับตัวเอง พอได้วิธีการนั่งเรามาดูวิธีการจับพายพายจะเป็นสัตว์ตัวทีกิฟครับใช้หัวนิ้วโป้งครับสอดเข้าไปแล้วคว่ำมือลงมาลักษณะนี้ อีกข้างหนึ่งจับให้พอดี นะบางคนจับยางเงี้ยโน้มตัวมากมีสิทธิ์ตก วิธีการพายก็คือจ้วงพายจากด้านหน้าแล้วดึงมา
ครับ
ด้านหลัง วันนี้มีทั้งพายและทวน ทวนก็คือจากด้านหลังครับ อาจจะเป็นซ้ายทวนขวาพายขวาทวนซ้ายพายในสายนี้ แล้ววันนี้อุปสรรคของเรามี2อย่างครับพุ่มไม้และก้อนหินอันดับแรกเลยคือพุ่มไม้ครับเห็นสั่งทุกคนหมอบ มือจับเชือกกุมหัวพายไว้ด้วย แล้วเอนไปด้านหลังนะตรงนั้นชิงไหวชิงพริบกันนิดนึง
ครับ
แล้วอุปสรรคที่2ก็คือก้อนหิน วันนี้จะมีอย่างเดียวครับ เรือจะชนหินนะครับ รู้ว่าจะชนก็เหมือนท่าหมอบครับ จับเชือกเลนตัว พยายามรักษาตำแหน่งของตัวเองเข้าไว้ แล้ววันนี้กรณีสุดท้ายเลย ถ้ามีใครตกน้ำถ้าในเรือเห็นดึงได้ดึงขึ้นไปเลยตรงคอชูชีพไม่ต้องกลัวเสื้อขาดนะครับ แต่ถ้าเราดึงเขาไม่ไหวจำเป็นต้องปล่อยเขาไปนะครับ เราอย่าลากเขาไปด้วย คนที่ตกไปแล้วอันดับแรกเลยคือสติตั้งสติได้นะครับและยกขาทั้งสองข้างนะมาเสมอกับน้ำครับหันหน้าไปตามน้ำถีบแบบจักรยานชะลอความเร็วนะแต่ถ้าใจไม่กล้าเจอต้นไม้แล้วก็หินกอดมันไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวเราจะกลับไปช่วยท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้สงสัยตรงไหนถามนะครับ
โอเค
ไม่มีอะไรขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เรือยางลงน้ำเรียบร้อยค่ะลุย และก่อนที่เราจะไปเผชิญลำน้ำเข็กจริงๆอะนะคะ ก็จะมีการซ้อมค่ะ วนอยู่บริเวณแถวนี้นะคะ ซ้อมหมอบ ซ้อมนั่งว่ายังไงกระชับหรือเปล่า แล้วจากนั้นค่ะ เราถึงจะไปนู่นล่องแก่งลำน้ำเข็กกัน มา
ลุกขึ้นมาพายครับพาย
เอาล่ะ เราจะไปเจอของจริงกันแล้ว ไป ไปค่ะทุกคนพายค่ะ เอาเลยไปค่ะไปค่ะ ไงโอ้ผ่านมาเบาๆค่ะ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นพี่เขาบอกว่า อันนี้ยังไม่นับเป็นระดับ 1 2 เลยนะ นับเป็นแค่ระดับ 0 ถึง 1.1 ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวให้เราชื่นชมบรรยากาศสองข้างทางไป สูดหายใจให้เต็มปอดค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจอกับแก่งที่อันตรายกว่านี้ แล้วก็ชิวๆกันไปก่อน เมื่อกี้นะคะ ก็ผ่านไปแก่งแล้วค่ะ ชื่อว่าแก่ง
ต้นไทรครับตรงนี้
แต่พี่บอกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแก่งที่เอาไว้ฝึก เนื่องจากเราเนี่ยได้ซ้อมค่ะ การหมอบมาแล้ว เพราะฉะนั้นกิ่งไม้ข้างทางเนี่ยไม่โดนตัวเราแน่นอน แก่งต่อไปชื่อว่า
แข่งเวฟยาวครับ
เดี๋ยวรอดูว่าแก่งเวฟของพี่เขาเนี่ยมันจะแบบเวฟขนาดไหนนะ ผ่านจุดออเลิฟมาแล้วนะคะ ทั้งหมดกี่แก่งคะที่เราผ่านมา
8แก่งครับ
8 แก่งเป็นการซ้อมไม่ว่าจะเป็นซ้อมพายซ้อมหมอบหรือว่าซ้อมหลบแล้วก็ซ้อมอู้นะคะ ซึ่งต่อไปนะคะเราก็จะเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ของลำน้ำเข็กแล้วค่ะ มันก็จะเป็นแก่งที่ 4-5 ไปเรื่อยๆ คราวนี้จะไม่มีพักแล้วค่ะ non stop ทีนี้ก็ต้องฟัง lead ของเราอย่างเดียวค่ะว่าจะต้องทำยังไงบ้าง เอาละ ไปลุยกันดีกว่า ไปค่ะ สิ้นสุดเรียบร้อยค่ะสำหรับการล่องแก่งลำน้ำเข็กที่นี่ อยากจะบอกว่าสนุกมากๆเลยนะคะพี่เขาบอกว่าน้ำมันแค่ 60% นะคะยังสนุกขนาดนี้ใบตองก็แนะนำแล้วกันค่ะ บอกเลยค่ะว่าต่อให้ใบตองเล่าเก่งแค่ไหนนะคะ คุณก็ไม่มีทางรู้แน่นอนค่ะว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเชิญชวนให้ออกมาเที่ยวกัน และใครสนใจที่จะมาที่นี่นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะกับพี่ป๊อปทัวร์นะคะนี่ค่ะการล่องแก่งลำน้ำเข็กแต่อย่าลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอกับจุดหมาย Go!